คำนวณในราคาเงินบาทตอนปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 4,650 บาทจุด58 สตางค์ต่อ1ดอทคอยเนี่ยอยู่ที่ 6 บาทจุด32 สตางค์นะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางนะครับในการทำเหรียญคริปโตฟรีแล้วอยากจะทำเงินเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับทำได้บนมือถือด้วยเลยนะครับจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็ทำเงินได้เหมือนกันนะครับไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะจะเป็นมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถสมัครทำเงินได้เหมือนกันนะครับสิ่งแรกในการทำเหรียญคริปโตนะครับหนึ่งเลยคือเราจะต้องมีกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตกันก่อนนะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครกระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตเลยเนี่ยก็ไปทำการสมัครให้เรียบร้อยก่อนได้ ขั้นตอนของการสมัครกระเป๋าเนี่ยใน YouTube เนี่ยมีคนทำคลิปสอนค่อนข้างเยอะเลยหรือว่าจะดูด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมจะแนบรายละเอียดการสมัครกระเป๋าไว้ให้นะครับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่นะตอนนี้เนี่ยเป็นในส่วนของกระเป๋า Bitkub นะใครที่อยากสมัคร Bitkub เนี่ยค้นหาใน YouTube ได้นะครับเขียนคำว่าวิธีการสมัคร Bitkub นะนี่ชื่อตามด้านบนซ้ายมือเลยเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าในการใช้งานที่ผมใช้บ่อยที่สุดและในการรับเหรียญคริปโตนะครับต่อมานะครับเราไปดูช่องทางนะครับในการทำเหรียญคริปโตกันว่าจะทำตรงไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินคริปโตนะครับสำหรับช่องทางในการทำเหรียญคริปโตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์เลยนะครับมีชื่อว่า coinpayu.com นะครับจะทำในมือถือก็ได้ทำบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้เหมือนกันการใช้งานนะครับจะเป็นการใช้งานผ่านในส่วนของเว็บไซต์หรือว่าบน Google นั่นเองเราสามารถพิมพ์ชื่อตามตัวหนังสือสีฟ้าตรงนี้ได้นะครับ coinpayu.com นะครับใน Google นะครับแล้วก็เข้าไปสมัครผ่านเว็บไซต์ของเขาได้เลยลิงก์การสมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะทุกคนเราสามารถกดลิงก์สมัครบนมือถือได้เลยนะครับจะเป็น Android iOS คอมพิวเตอร์สมัครได้ฟรีไม่เสียเงินค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นถ้าหากว่าเรากดลิงก์ไปแล้วเราไม่เข้าใจขั้นตอนการสมัครผมได้ทำคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าขั้นตอนการสมัครเนี่ยสมัครแบบไหนอย่างไรดูตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับด้านล่างนะพอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีคำว่า register หรือว่า login นะครับให้เราทำการสมัครได้เลยนะสำหรับ register นะครับกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านนะครับแล้วก็กรอกรหัสผ่านกดติ๊กถูกแล้วก็กด register ในการสมัครได้เลยนะพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเข้าสู่ระบบหน้าเว็บไซต์ของ CoinPayU แบบนี้เลยขั้นตอนแรกนะครับให้เราตรวจเช็คในอีเมลของเราก่อนนะครับว่ามีอีเมลให้เรายืนยันหรือเปล่าถ้ามีเราก็กดยืนยันถ้ายังไม่มีเราก็เข้าใช้งานได้เลยในการใช้งานนะครับแนะนำให้ใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้จะสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้ผมใช้งานผ่าน Google Chrome เรียบร้อยคลิกขวาได้เลยนะครับในคอมพิวเตอร์แปลภาษานะครับแต่ถ้าในมือถือเราต้องเปิดการตั้งค่าก่อนให้เรากดไปที่จุด3จุดด้านบนขวามือนะครับสำหรับในมือถือเนาะถ้ามันมีคำว่าแปลภาษาตรงนี้เราก็แปลภาษาได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีเราก็ไปที่การตั้งค่าเลือกไปที่ภาษาเปิดการแปลภาษาของ ภาษาอังกฤษนะครับประมาณนี้เลยนะหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำในส่วนของ CoinPayU เพิ่มช่องทางในการรับเงินนะครับก็ให้เราเนี่ยมากดที่ประวัติโดยย่อนะครับเมนูรองสุดท้ายนะครับผมด้านซ้ายมือตรงนี้กดเข้าไปขั้นตอนต่อไปให้เรากดไปที่ wallet หรือว่ากระเป๋าสตางค์นะครับตรงรูปดินสอตรงนี้จากนั้นนะครับเราก็เลือกเหรียญคริปโตที่เราต้องการถอนเงินไปยังกระเป๋าของเรานะครับเราจะถอนเหรียญคริปโตไหนเราก็เพิ่มเหรียญนั้นไว้นะครับผมอย่างเช่นสมมุตินะครับเราอยากจะเพิ่ม Bitcoin เพราะว่าราคา Bitcoin ตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะก็เลือกเป็น Bitcoin นะครับแล้วก็ตรงนี้ Bitcoin ไม่ต้องแก้ไขนะแล้วก็ใส่ลิงก์ที่อยู่ลงไปนะครับเอาจากกระเป๋าได้เลยนะครับเราใช้เป็นกระเป๋าไหนเราก็แค่เข้าไปที่กระเป๋านั้นนะครับสมมติผมเพิ่มเป็น Dogecoin ไว้นะอันนี้เพิ่ม Dogecoin อันนี้ผมเลือกเป็น Dogecoin ปุ๊บนะครับที่อยู่ตรงนี้ให้เรานำเหรียญนะครับของ Dogecoin จากกระเป๋าเงินของเราเนี่ยกระเป๋าไหนก็ได้นะครับที่สามารถเก็บเหรียญ Dogecoin ได้มาใส่แล้วก็กดบันทึกนะครับผมประมาณนี้เลยกลับมาดูที่หน้าหลักนะครับในส่วนของ CoinPayU หน้าหลักก็คือเมนูที่1แผงควบคุมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหน่วยคะแนนนะครับ11353เป็นคะแนนหรือว่ายอดเงินคงเหลือของเราเวลาเราจะทำการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับการถอนก็มี2วิธี1คือการถอนเหรียญคริปโต2คือการถอนบัตรของขวัญบัตรของขวัญเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการเติมเกมนะครับเดี๋ยวพาไปดูเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่เหรียญคริปโตกันก่อนการถอนเงินก็เลือกได้เลยนะครับหลังจากที่เราเพิ่มช่องทางการรับเงินไว้แล้วนะครับเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะถอนเหรียญอะไร Dogecoin เราก็เลือกขั้นต่ำในการถอนเหรียญคริปโตเนี่ยแต่ละเหรียญใช้ไม่เท่ากัน Dogecoin เนี่ยใช้ 1,000 คะแนนนะครับผมมี 10,000 ก็จะได้อยู่ที่ 66.01 Dogecoin นะครับผมไม่มีการหักค่าธรรมเนียมด้วยสำหรับเหรียญ Dogecoin เนาะแต่ถ้าเป็น Bitcoin ขั้นต่ำอยู่ที่ 9,142 คะแนนผมก็ถอนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีการหักค่าธรรมเนียมเหรียญอื่นๆนะครับเราก็กดดูได้ว่าใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งช่องทางในการถอนเงินก็คือการถอนแบบบัตรของขวัญก็คือจะมีการเติมเกมPUBG Mobile และก็ Garena Free Fire นะครับ Free Fire นี่ผมไม่ได้เล่นนะครับผมก็เลยไม่ได้ถอนเงินให้ดูส่วนใครที่จะทำการถอนเนี่ยก็ควรที่จะดูให้ดีก่อนว่าการถอนเนี่ยมันถอนแบบไหนนะครับทางที่ดีเนี่ยถ้าเราจะเอาไปเติมเกมแบบโดยตรงเลยเนี่ยก็คือแนะนำให้เราขายเป็นเหรียญคริปโตก่อนนะครับแล้วก็เอาเงินที่เราได้จากการขายเหรียญเนี่ยไปซื้อบัตรทรูเติมดีกว่านะครับอันนั้นจะคุ้มกว่าแล้วก็จะดีกว่าปลอดภัยกว่าด้วยนะครับดีกว่าเรามาเติมผ่านเว็บไซต์แบบนี้นะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูที่2นะครับก็คือการดูโฆษณาในการทำรายได้การทำรายได้ของเว็บไซต์ CoinPayU เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น3วิธีหลักๆนะครับ1คือการคลิกเว็บไซต์โฆษณา2คือการทำในส่วนของเว็บไซต์ตอบแบบสำรวจแบบสอบถามนะครับ3นะครับผมก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับผมเราสามารถทำได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ วิธีที่1นะครับก็คือการคลิกเว็บไซต์โฆษณาวิธีการทำนะทุกคนก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้าแบบนี้เราก็กดเข้าไปพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็รอในส่วนของการ ดูเว็บไซต์นะครับเขาจะมีเวลาบอกนะครับผมอันนี้คือเวลานะครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับผมเวลามันจะขึ้นหน้า CoinPayU เนาะพอมันครบจำนวนเวลาแล้วเนี่ยเราก็ทำการปิดโฆษณาไปได้เลยนะครับอันนี้จบแล้วนะครับจะได้รับคะแนนขึ้นมาด้านขวามือตรงนี้นะครับ1คะแนนที่เราได้รับมาจากการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับแล้วก็ทำการเก็บสะสมตรงนี้เพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับโฆษณาแบบมีกรอบนะครับผมอันนี้ก็ทำเหมือนกันนะเมื่อกี้เลยนะครับวิธีการดูก็กดเข้าไปเรามาดูที่เมนูต่อไปนะครับเมนูที่3ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้นะครับจุดเด่นนะครับหัวข้อจุดเด่นตรงนี้จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมทำภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆใครที่ไม่ถนัดในเรื่องของการคลิกเว็บไซต์โฆษณาทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็มาดาวน์โหลดเกมตรงนี้เพิ่มได้ในการทำภารกิจเนาะรายได้เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าได้รับเท่าไหร่นะครับ2ดอลลาร์36ดอลลาร์6ดอลลาร์นะครับผมแต่ว่าเราจะต้องดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเขาให้เราทำอะไรนะอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยภารกิจนะครับมีตั้งแต่นี่ครับเลเวล5จนถึงเลเวล40นะครับทำให้จบก่อนระยะเวลา30วันเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นในการดาวน์โหลดแอปนี้ด้วยนะแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับแบบสำรวจนะครับผมอันนี้ก็สามารถทำได้เลยจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ BitLab CPX Profit นะครับ Time War หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆเราก็สามารถทำได้เลยต่อมาเป็นการลงโฆษณานะครับอันนี้ข้ามนะเพราะว่าเราจะไม่ลงโฆษณานะครับต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราสามารถทำรายได้ทุกเดือนและก็ทุกวันนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยมันเป็น Leaderboard นะครับในการจัดอันดับเนาะก็จะมีรายเดือนเนี่ย 5,000 ดอลลาร์นะครับ Leaderboard แบบพันธมิตรก็คือการแข่งขันในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในรายเดือนนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้กดเข้าร่วมตรงนี้ระยะเวลาเนี่ยเหลืออีก5วันนะครับมันก็จะทำการสรุปแจกเงินรางวัลให้นะครับ100อันดับนะแล้วก็เสนอ Leaderboard นะครับคือการตอบแบบสำรวจจากการทำข้อเสนอต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำแบบสำรวจดาวน์โหลดแอปนะครับถ้าใครติดอันดับก็จะได้รับเงินรางวัลไปนะครับตรงนี้ก็เป็น Leaderboard แบบรายวันนะ250 ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้รายวันนะครับก็จะได้รับทุกวันเลยถ้าเราติดอันดับนะครับก็ลองทำดูนะครับผมสำหรับด้านล่างนะครับ100ดอลลาร์นะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนเนาะพันธมิตร100ดอลลาร์นะครับอันนี้สามารถทำได้ถ้าเราทำตรงนี้เชิญเพื่อนได้นะประมาณนี้ต่อมานะครับก็เป็นเมนูพันธมิตรนะครับกดมาที่วัสดุส่งเสริมการขายนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน สามารถเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้ตามความชอบความถนัดของเพื่อนๆได้อันนี้ไม่ได้บังคับนะครับก็ลองไปทำดูได้เลยนะครับทั้งหมดของ CoinPayU ก็ประมาณนี้เลยนะครับในการสมัครการใช้งานการถอนเงินก็ได้อธิบายไว้หมดแล้วนะใครสนใจก็ลองสมัครไปเล่นดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ